ต่อแก๊สเข้ากับหัวเตาอินฟราเรดนะครับ แล้วก็ ตู้ control แล้วก็การใช้งานชุด spark นะครับ อันนี้จากถังแก๊สเนี่ย ปกติจากถังแก๊สเนี่ยแรงดันจะสูงประมาณ 7-10 บาร์เราต้องมีตัวหนึ่งก็คือตัว High Regulator แล้วก็เพื่อลดแรงดันลงมาใน range อยู่ประมาณ 1.5 บาร์หรือ 1 บาร์นะครับ จากตัว High เนี่ยมันก็จะวิ่ง เข้ามาผ่านชุดนี้นะครับ เป็นชุด low regulator ชุดนี้ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวจะเอาไว้เปิดให้ดูว่าถ้าไม่มี high จะเป็นยังไงถ้าไม่มี low ตัวนี้จะเป็นยังไง ตัวนี้จะปิดไว้นะครับ จากแก๊สเนี่ยก็จะวิ่งมานะ มี ball valve หนึ่งตัวผ่านตัว solenoid valve แล้วก็ low regulator แล้วก็ เข้าไปที่หัวเตา นะครับไอตัว solenoid valve เนี่ยจะถูกควบคุมมาจากตัวกล่องจุด spark นะครับ ซึ่งกล่องจุด spark เนี่ยก็จะมีหน้าที่ไป spark แล้วก็สั่ง solenoid ตัวเนี้ยเปิดแก๊สเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยหัวเตาเนี่ยที่หัวเตาก็จะมีเขี้ยว ตัวนี้นะครับ ยึดอยู่ก็จะมีสาย 3 เส้นคือเป็น สายจากกล่องนะฮะ spark detect แล้วก็จะมีสาย ground ของกล่องมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีเว้าไว้ให้ติดเขี้ยวนะครับ ตรงที่หัวเตาเนี่ยก็จะมีตัวหัวแล้วก็ชุดมิกเซอร์ตรงนี้จะเป็นตัวทางเข้าแก๊ส ตัวปรับอากาศนะครับ ตรงนี้ต้องเปิดไว้ประมาณ 80%แล้วก็ตัวชุดนมหนูจะอยู่ในนี้นะครับทีนี้เรามาดูว่า ระบบไฟนะครับต้องมีอะไรบ้าง จากตู้นะฮะอันนี้เป็นตู้รุ่น PPCTL 01 ED นะฮะก็จะเป็นตู้ที่มีสำหรับ 1 หัว มีสวิตช์ on off ก็มีตัว temp control นะฮะก็จะตั้งอุณหภูมิได้ถึง 400 องศา ก็อุณหภูมิที่โชว์ตอนนี้จะเป็นอุณหภูมิที่อ่านได้จาก probe นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะฝังไว้ในเตาอีกทีนึงนะครับ นี่การทำงานเนี่ยหลักๆก็คือ อย่างตอนนี้ผมจะปิดแก๊สไว้นะครับ ผมจะสั่งจุด ที่เขี้ยวจะ spark แต่จะไม่มีเปลวมาเพราะว่าเราปิดแก๊สไว้นะครับ เดี๋ยวลองสังเกตที่ตัวตู้นะครับพอครบ 10 วินาทีเนี่ยตู้จะมี alarm ขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนในวาล์วตัวนี้จะถูกปิดลงนะครับพอผมเปิดแก๊สมา จะไม่มีแก๊สเข้าไปในระบบ นะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็น safety ของตัวอุปกรณ์ ถ้าไม่มีแก๊สเนี่ยมันก็จะตัดการทำงานนะครับ แล้วผมจะเริ่มการทำงานเนี่ย ตอนนี้ผมเปิดแก๊สแล้วนะครับ ผมก็จะมาเปิดปิดเพื่อ reset อันนี้ก็จะ spark แล้วก็เปิดแก๊สไปนะครับ พอติดก็จะเป็นเปลวอินฟราเรดขึ้นมา โอเคทีนี้ในการ ปรับเนี่ยหลักๆเนี่ยถ้าเรามี high regulator ที่ถังนะครับแล้วก็มี low regulator ที่ตัวเนี้ยมันก็จะอัตโนมัติเลยแรงดันก็จะค่อนข้างเหมาะสมแล้วถ้าเราจะปรับเนี่ยเราสามารถปรับที่ตัวนี้ได้นะฮะคือถ้าเราขันเข้าไปเนี่ยจะเร่งเราคลายออกเนี่ยก็จะเป็นการหรี่นะครับเดี๋ยวใช้ไขควงขันตรงนี้เข้าไปหรือว่าเราสามารถ adjust ได้ที่ตัว needle valve นะฮะก่อนเข้าอย่างที่ตอนนี้ผมจะหรี่ นะครับผมอาจจะปรับ หรี่แก๊สลงอะไรเงี้ยฮะก็ปรับที่ needle valve ได้หรือว่าเร่งขึ้นไปนะครับ โอเคอันนี้ก็สามารถปรับได้นะฮะ อุณหภูมิถ้าอุณหภูมิ ตอนนี้ผมเซตไว้ที่100องศาเนี่ยอุณหภูมิ37หัวเตาก็จะติดนะฮะถ้าผมปรับลงมาให้ต่ำกว่า37มันก็จะดับ off นะครับ ถ้าเกิน มันจะ spark กลับเข้ามาใหม่ เป็นระบบ on off ในส่วนอื่นๆก็ของเตาก็จะมี การปรับแก๊สที่ตรง nozzle นะครับก็จะปรับได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าเราบอกเราอยากหรี่หน่อยนะเราก็ ขันเข้าไป หัวเตาก็จะหรี่ลงถ้าเราคลายออก หัวเตาก็จะเร่งมากขึ้น เราสามารถปรับตรงนี้นะครับแต่ทุกครั้งที่ปรับตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องปิดแคปไว้เพราะว่าจะมีแก๊สรั่วออกมา ครับแล้วก็การปรับอากาศตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้เปิดนะครับอย่างบางคนเอาไปติดตั้งแล้วไม่ได้เปิดเนี่ย มันก็จะมีเปลวไฟ เกิดขึ้น อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเราลืม เปิดอากาศจะเป็นเปลวอย่างนี้นะครับ เราต้องเปิดอากาศ เปิดอากาศก็เปิดไว้สักประมาณ 80%